เหตุการณ์ที่สมุทรสาครครับเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำญาติติดใจนะครับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอายุ สี่สิบเอ็ด ปี หัวทิ่มลงไปในท่อ เสียชีวิต นี่เป็นภาพณนาทีที่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกดึงขึ้นมาแล้วก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นในภาพต้องเบลอเอาไว้ ส่วนสามีเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆ ตัวสามีเนี่ยอายุ สามสิบสี่ ปีเปรอะเปื้อนไปทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็นั่งอยู่อย่างเนี้ยให้การกับเจ้าหน้าที่ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องครับยังอยู่ในอาการมึนเมา เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เปื้อนทั้งตัวเลยเขาพยายามบอกว่าภรรยาของเขาซึ่งอายุ สี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในตลาดนัดที่กระทุ่มแบน พอทำงานกันเสร็จก็นั่งกินเบียร์กันพอนั่งกินเบียร์แล้ว ปวดท้องฉี่เนี่ยฮะเขาพูดอย่างนี้ ก็เลยพากันมานั่งปัสสาวะตรงท่ออันนี้ ท่อเนี่ยมันกว้างประมาณ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรคุณผู้ชมฮะ ระหว่างที่ภรรยากำลังปัสสาวะอยู่นี่นี่คือท่อระบายน้ำผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ทางฝั่งขวา ท่อเนี่ยแค่นี้ครับหกสิบคูณหกสิบ ปรากฏภรรยาเหมือนลักษณะหน้ามืดหัวทิ่มลงไปในบ่อลงไปในท่อแห่งนี้ ตัวสามีเนี่ยบอกว่าพยายามจะดึงภรรยาขึ้นมาแล้วแต่ดึงไม่ไหวเนื่องจากเขาค่อนข้างใหญ่รูปร่างเนี่ยใหญ่ ดึงจนเสื้อผ้าเนี่ยหลุดรุ่ย สุดท้ายต้องไปตามคนมาช่วย สี่ถึงห้า คนแล้วก็ดึงออกมาจากท่อได้สำเร็จแต่ตอนนั้นภรรยาสิ้นใจไปแล้ว คือคุณผู้ชมเรื่องนี้ตั้งเป็นประเด็นได้หลายอย่างเลยนะฮะญาติเนี่ยติดใจคือ เอ๊ะตัวไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะแล้วถ้าตกลงไป ไหล่น่าจะติดอยู่ที่ฝาท่อหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่ตอนที่คนช่วยคุณผู้ชมต้องฟังจากคนที่ไปช่วยคนที่ไปช่วยเนี่ยชื่อคุณวรวุฒิบอกว่า ตอนไปถึงเนี่ย ตัวของผู้หญิงเนี่ย หัวทิ่มลงไปจริงแต่ก็ดูเหมือนว่า เหมือนถูกจัดวางไหมอันนี้เขาตั้งข้อสังเกตว่าให้ไปขดอยู่ข้างล่าง เนื่องจากตัวที่ใหญ่ไหล่น่าจะติด
ผมก็เดินเข้าไปดูอ่ะมันมีคนนอนอยู่ตรงนั้นเลยแต่ว่า น้าใจว่ามันเปิดโคลนหมดเลยเราก็ไม่รู้ว่าใส่เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายเราไม่รู้เลยเสื้อผ้าที่ใส่ไปคือ ผมไปตักน้ำมาล้างหน้าเขานะให้ให้คนที่กินเบียร์เขาล้างหน้าแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ร้านผมอะมาใส่ เป็นผ้าเช็ดพื้นที่ร้านอะมาใส่ให้เขา
แล้วโคลนก็เลอะทั้งตัวหมดเลย
ต้องขาขาไปเลยอะโคลนอะเหลือต้องขาขาไปเลยอะ
ตอนนั้นตัวเข้าไปลึกไหม
ไม่แค่นี้ก็คือเนี่ยตรงนี้อยู่กับท่อก็คือหน้ามันจมไปในอย่างเดียวเองตัวไม่ได้ลงไปในในท่อเลยนะครับคือนอน
หน้าหน้าถึงน้ำไหม
หน้ามันอยู่ในเลนเลยประมาณเนี้ยคือเราเห็นหูเขาแต่คือหน้ามันทิ่มเลน
นักเลนนะ
ใช่แล้วพอดึงขึ้นมาหน้าเขียวแล้วอะปั๊มหัวใจก็ไม่ทันแล้ว
นี่คือผู้ที่เข้าไปช่วยนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่เขาพูดถึงเสื้อผ้าญาติเนี่ยเก็บเสื้อผ้าไว้ด้วย คือลักษณะอย่างที่ตัวสามีบอก ดึงจนกระทั่งเสื้อผ้านี่หลุดลุ่ยหมดเลย
ค่ะ
แล้วเนี่ยเป็นเสื้อผ้าของฝั่งภรรยา คือพอเจ้าหน้าที่ไปถึงสามีเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ภรรยาแล้วเพราะภรรยาเนี่ยเหมือนโป๊แล้วนะครับเพราะว่าเสื้อมันหลุดลุ่ยออกมาหมดเลย แล้วนี่เป็นเสื้อ ที่ตอนประสบเหตุเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้ ญาติของผู้ตายเนี่ยนิมนต์พระมาเชิญวิญญาณนะครับเพื่อจะพากลับบ้านตามความเชื่อ ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายเนี่ยบอกว่า นี่จริงๆญาติญาติเพิ่งจะมาจากโคราชก็มาหากันนี่แหละที่กรุงเทพไม่มีใครคาดคิดว่ากลายเป็นว่าจะมาหาจะมามีความสุขกลับต้องมารับศพ ไม่เชื่อว่าพี่เนี่ยหัวทิ่มตกลงไปตายเองได้ ท่อมันไม่ได้กว้างเลย
ถ้าแกเมาแล้วแกชอบพูด แกจะพูดแกก็พูดประจำภาษาคนเมาแหละพี่ ยังไงคนตกลงไปยังไงก็ขึ้นได้ เด็กตัวเล็กๆตกก็ขึ้นได้ เพราะว่ามันไม่ลึก มันไม่ใหญ่แล้วตัวพี่หนูน่ะ ตัวเขาตัวค่อนข้างตัวใหญ่อะจะเมาขนาดไหนหนูก็ว่าคนจะตายอะยังไงก็ก็จะกระสุนขึ้นจนได้อะ
เชื่อว่าเมาขนาดไหนก็ขึ้นได้เพราะคือพี่สาวเนี่ยชอบดื่มสุราอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่เคยมีลักษณะถึงกับหมดสติไปเลยได้อย่างนี้ก็ตั้งเป็นประเด็นอันนี้ญาติญาติก็ไม่เชื่อ ตำรวจว่ายังไงผู้กำกับโรงพักกระทุ่มแบนนะครับพันตำรวจเอกเสรีธการบอกว่า เบื้องต้นได้ภาพจากวงจรปิดโอ้โหพอเราเห็นคำนี้รีบโทรไปเลย
ค่ะ
โอ้ผู้กำกับขอภาพหน่อย
อืม
อยากเห็นเหมือนกันผู้กำกับไม่ให้ฮะบอกว่ามันเป็นสำนวนคดีแต่จากภาพวงจรปิดเนี่ยทำให้รู้ว่า ทั้งคู่เดินมาด้วยกันตรงจุดเกิดเหตุ เดินมาแบบเป็นปกติไม่ได้มีลักษณะทะเลาะกันอันนี้จะแย้งกับสิ่งที่ชาวบ้านบอก
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเอะอะโวยวายเหมือนคนทะเลาะกัน
อืม
อันนี้จะแย้งกันแต่กล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนเดินมาด้วยกัน ลักษณะแบบนั้นคือไม่ได้ทะเลาะแล้วก็หายออกจากกล้องไป คือตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยกล้องไม่ได้จับตรงๆ แต่มันมีกล้องที่เห็นตอนเดินเข้ามาก็เขาเดินมาด้วยกัน อันนี้คือเจ้าหน้าที่บอกนะฮะ อย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจสอบจากพยานต่างๆแต่ว่าล่าสุดก็ต้องปล่อยตัวสามีไปก่อนเพราะเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้นต้องรอผลชันสูตรจากนิติเวช
ลักษณะดังกล่าวถ้าดูเบื้องต้นก็คงดูได้ว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เนื่องจากทางได้ข่าวว่าญาตินะครับซึ่งเรากำลังเรียกมาสอบแล้ว แล้วก็ ประชาชนหรือสื่อมวลชนสงสัยว่าถึงสาเหตุการตายนะครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ในการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ เพื่อ พิสูจน์ข้อสงสัยต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานที่จะ สามารถดำเนินคดีได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือ อะไรก็ตามเนี่ยก็จะต้องดำเนินการต่อในขั้นตอนต่อไป
เพราะฉะนั้นก็จะต้องรอผลจากการพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชก็น่าจะมีข้อมูลที่เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นนะครับแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยครับ